สวัสดีครับ พี่น้อง ช้างให้ ภาคเหนือครับนะครับ ก็กราบขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ มีโอกาสนะครับที่จะไลฟ์สดนะครับขอมาหลายวันแล้วนะครับพี่น้อง FC ชาวปูเตอร์นะครับพี่น้อง FC ชาวยาพอแล้วก็อุ้งผางท่าสองยางแม่ละมาดนะครับ จัดให้ตามคำขอครับนะครับ สิ่งที่ผมดีใจแล้วสิ่งที่ผมมีความสุขที่สุดก็คือนะครับ พี่สาว น้องสาวนะครับได้มาอยู่ด้วยกันนะครับดูครับนะครับ พังอิงฟ้านะครับ เดิมนะครับคือพังโม่คือนะครับ แล้วก็น้องสาวพังอิงดาวนะครับ ก็คือ พัง แม่ทูนะครับอย่าเด้อ นะครับ ก็นะครับ ก็ไม่ต้องไปดูครับนะครับไม่ต้องไปดูนะครับแล้วก็ ให้รถ10 ล้อช้างให้นะครับขึ้นไปขนนะครับน้องสาวนะครับมาอยู่ด้วยกันนะครับ มาอยู่กับพี่สาวเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแล้วก็เชือกโน้นนะครับก็ในสายเครือญาติกันนะครับสายเลือดในพี่ในน้องในพี่ป้าน้าอาเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับก็คือ พังเฉาก้วยนะครับมาอยู่นี่ก็คือการเป็นพัง ATM นะครับความหล่อความงามคือผมจะอยากจะบอกว่านะครับ ผมอยากจะบอกว่านะครับผมนะครับชอบนะครับ ชอบรู้สึกมีความเป็นพิเศษกับครอบครัวนี้นะครับกับสายเลือดนี้นะครับเพราะเขานะครับสวยงามสูงใหญ่แล้วก็นิสัยดีนะครับช้างครับช้างสายพันธุ์นี้นะครับสายเลือดนี้นะครับ หมู่บ้านแห่งนี้นะครับยังมีอีกเชือกนะครับก็คือนะครับ พัง แท่นแก้วหรือพังโม่แย่นะครับตอนนี้ก็ได้เลิกงานแล้วก็ไปผูกแล้วนะครับดูครับความสูงความใหญ่ครับผมบอกแล้วว่าช้างงาบางเชือกอายนะครับ ช้างงาบางเชือกอายนะครับโดยรวมนะครับทั้งนิสัยอุปนิสัยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ใช่ความงามอย่างเดียวนะครับถ้างามแล้วนะครับหล่อแล้วนิสัยแย่นะครับก็ไม่ต้องมาคุยครับผมไม่เอาครับขี้เกียจเหนื่อยขี้เกียจระวังนะครับ ดูนะครับตื่นสะบัดวิ่งนะครับผมไม่เอาครับผมยอมแล้วนะครับที่ผ่านมาก็คือเราได้ผ่านวิชาได้ลองวิชาหมดแล้วนะครับก็สามารถที่จะคัดสรรได้แล้วนะครับว่านะครับช้างดีอยู่ยังไงนะครับช้างงามอยู่ไงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่เคยผิดหวังนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงนะครับพังสาลิกานะครับ พังอะไรเอมมี่นะครับก็อยู่ดีมีสุขปกตินะครับอยู่ในสถานพวกเรานะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ช้างไม่ได้มาลากไม้นะครับผมขี้เกียจเข้ามาแก้ข่าวนะครับผมขี้เกียจเข้ามาตอบโต้นะครับเพราะผมเบื่อนะครับช้างนะครับลงใต้นะครับมาในสายงานทีมงานผมนะครับ ผมไม่ได้เอามาลากไม้ครับนะครับเนี่ยครับผมเอามานะครับ ผมเอามาเลี้ยงผมเอามาเดินแขกผมมาเล่นอยู่แบบนี้ครับในครอบครัวนะครับด้วยความรักนะครับ ล่าสุดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับก็ นะครับ 10 ล้อช้างให้ครับก็ขึ้นไปขนพลายหนึ่งนะครับกลับลงมาสู่ปากใต้แล้วนะครับจากเชียงใหม่นะครับ ก็ขอบพระคุณพระอาจารย์ท่านนะครับที่ให้พวกเรามาดูแลมาเลี้ยงดูนะครับ แล้วก็ลงนะครับ ลง มาถึงนะครับอาจจะขึ้นต่อนะครับอาจจะไปอำเภอ ท่าสองยางหรืออำเภอแม่สอดนะครับไปขนไม้เชือกตัวเมียนะครับตอนนี้ก็ได้วางเงินมัดจำไว้หมดแล้วนะครับ ก็ถ้าไม่ทันก็คืออาจจะนะครับอาจจะใช้นะครับ6 ล้อนะครับช้างให้สาย6 ล้อนะครับ ออสอินดี้นะครับออสอินดี้นะครับไอพี่ออสนะครับผมเรียกไอพี่ออสนะครับน้องชายสุดที่รักอีกคนหนึ่งครับนะครับสายงานเรามีเยอะนะครับ มีเยอะพอสมควรนะครับที่พอถูถ่ายกันได้นะครับไม่ได้กว้างขวางอะไรมากมายนะครับ ดูครับนะครับความสนิทสนมชิดเชื้อความรักคล้ายกันครับพี่กับน้องนะครับ นะครับ ครอบครัวของเขานะครับแม่นี้นะครับของอิงฟ้าอิงดาวนะครับมีอยู่7 เชือกนะครับแม่เขานะครับให้ลูก7 เชือกนะครับรู้สึกว่าเชือกนะครับ อิงดาวนะครับจะเป็นเชือกที่6นะครับ เชือกที่6นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็น้องสาวเชือกที่7ของเขานะครับก็เพิ่งเสียไปนะครับจากโรคเฮอร์ปีไม่นานนี้ที่โรงพยาบาลช้างศูนย์ลำปางนะครับ เชือกฟังอิงฟ้ารู้สึกว่าจะเป็นเชือกที่2หรือเป็นเชือกที่3นะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับกราบขออภัย FC นะครับ ข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ FC ทุกคนนะครับ FC ทางฝั่งนะครับภาคเหนือด้วยนะครับ ก็อยากเห็นอยากชมว่าช้างอยู่เป็นยังไงนะครับช้างอยู่ดีมีสุขไหมนะครับ ดูครับความสุขนะครับได้เล่นกันนะครับอย่าทำน้องนะ ทำกันนะครับเดี๋ยวกระแทกกันแรงทำแรงตะเพิดเคาะไว้ด้วยแหะแหะหาไว้ด้วยอย่าไปเชื่อมัน อารมณ์มันเดี๋ยวมันทำกันแรงๆนะครับยืนอยู่ใกล้นะครับไม่ประมาทครับนะครับ ปล่อยช้างอยู่ด้วยกันนะครับนะครับ นะครับ ทำการทำสไตล์ Elephant Care สไตล์โลกสวย Elephant Easy อะไรตามแต่นะครับสิ่งที่มันผิดพลาดขึ้นนะครับช้างใหญ่อยู่กับช้างเล็กนะครับช้างเล็กมันชอบเล่นนะครับมันชอบทอชอบสีนะครับชอบแย่งอาหารกินนะครับแล้วก็ช้างใหญ่นะครับเขาเกิดอาการรำคาญนะครับถ้าเกิดว่าควานไม่ระวังนะครับไปนั่งเล่นนะครับ คิดว่าช้างไม่เป็นไรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนักต่อนักแล้วนะครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับช้างใหญ่ชนช้างเล็กจนขาหักจนแข้งหักนะครับ จนบ่าหลุดนะครับแล้วก็ช้างเล็กนะครับพิการตลอดชีวิตนะครับ แล้วก็มาแก้ข่าวกันนะครับว่าช้างนะครับอุบัติเหตุจากเรื่องอื่นนะครับที่จริงนะครับนี่คือความผิดพลาดที่เกิดจากคุณนะครับ เกิดจากเจ้าของเกิดจากควานเกิดจากเจ้าของต้นคิดนะครับว่าการตลาดแบบนี้รูปแบบนี้จะทำให้ช้างสบายที่สุดนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผิดนะครับ เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วนะครับควานช้างมือเปล่าเท้าเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างมือเปล่าอิสระหมดนะครับ ไม่สามารถไปควบคุมไป แยกออกมาได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับ ตลอดชีวิตครับนะครับตลอดชีวิตที่ครับช้างต้องพิการไปตลอดชีวิตผมถามว่าบาปนะครับอยู่ที่ใครนะครับ ใครจะรับผิดชอบนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับช้างขาหักไปตลอดชีวิตแล้วครับนะครับช้างต้องเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนที่นะครับนอนอยู่กับที่นะครับอยู่กับเตียงอยู่กับเบาะนะครับตลอดชีวิตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ทุกคนเข้าใจเลยไหมครับว่าทำไมผมถึงไม่ทำนะครับ ทำไมผมถึงไม่ทำทำไมผมถึง ยอมทิ้งเงินนะครับ ส่วนนั้นไปนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะครับ นี่สมมตินะครับเนี่ยเฮ้ย รำคาญ สมมุตินะครับ ถ้าเกิดว่าอิงฟ้านะครับได้ตีน้องนะครับเอางวงตีนะครับกระแทกอย่างหนักนะครับผมถามว่าก็ได้แค่ครั้งเดียวอย่างเดียวแค่ล้มนะครับหลังจากนั้นมาก็คือจบนะครับ ผมคิดว่าเรามั่นใจว่าเราเอาทันนะครับถ้ามาปล่อยแบบนี้นะครับเพราะตะขอก็มีนะครับตีลงหน้าผากหรือว่า กระทุ้งไปที่หูนะครับให้มันสะดุ้งขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้ามือเปล่านะครับอย่าจะเอามือไปดึงหูขึ้นมานะครับ อย่างคลิปหลายคลิปนะครับที่ว่าช้างโชว์นะครับในต่างประเทศนะครับที่ทำร้ายที่แทงกันที่ทำกันนะครับเห็นไหมครับเอาไม่อยู่นะครับนั่นคือเพราะว่าเขาไม่เกรงกลัวควานคนเลี้ยงเลยนะครับ นี่คือสาระที่เกี่ยวกับช้างที่เกิดมาจากเรื่องจริงล้วนๆนะครับ ATV มาแล้วครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ของรักของหวงนะครับซื้อมานะครับไปไถ่ชีวิตมามูลค่าหลักล้านนะครับผมบอกตรงๆนะครับผมพูดเรื่องจริงนะครับ บางคนนะครับ มันมากกว่าค่าสินสอดที่เราจะไป สู่ขอแต่งงานนะครับเนื้อคู่มาอีกนะครับ3 ล้านนะครับที่เขาแต่งงานกันนะครับทำพิธีแต่งงานนะครับ สินสอดของมั่นนะครับ อยู่ประมาณ500,000ไม่เกินล้านแต่อันนี้นะครับ2 ล้านกว่า2.5 ล้าน3 ล้าน2 ล้าน 3นะครับผมถามว่ามันมีค่ามหาศาลนะครับมันต้องมีค่ามหาศาลมันต้องรักจริงๆนะครับ ธุรกิจส่วนหนึ่งนะครับทำนะครับเพราะช้างนะครับไม่ได้เอาช้างไม่ได้หมานะครับช้างไม่ได้หมาที่เอามาผูกเสาหน้าบ้านนะครับเฝ้าบ้านอยู่กับบ้านนะครับไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นคุณใช้ช้างในทางที่ผิดนะครับถ้าเกิดว่าเอาช้างมาให้เป็นหมาให้มาเห่าเฝ้าบ้านนะไม่ใช่ครับนะครับ ถ้าอยากจะมาเฝ้าบ้านคุณต้องไปซื้อหมาซื้อแมวนะครับมาผูกหน้าบ้านให้เห่านะครับเพราะช้างคุณต้องเอามา ทำงานให้อยู่กับป่าอยู่กับเขานะครับอยู่กับธรรมชาตินะครับธรรมชาติของการเลี้ยงช้างนะครับอยู่ไงครับต้องอยู่กับป่าอยู่กับเขาอยู่กับแหล่งน้ำนะครับปล่อยโซ่ยาวเชือกยาวมีบริเวณนะครับพื้นที่ไม่ต่ำกว่า2ไร่3ไร่4ไร่นะครับต่อช้าง1เชือกนะครับป่าและเขาและธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีแหล่งหญ้าที่เพียงพอนะครับดูครับ นะครับ โอเคครับนะครับ ก็ให้เห็นนะครับ หรือว่าจะรอพัง ATM นะครับ ควานปลดแล้วครับพี่เหนื่อยพี่เหนื่อยครับนี่พี่เหนื่อยของจริงนะครับไม่ได้ฉายาชื่อเหนื่อยจริงๆนะครับควานนะครับ เนี่ยดูครับ มานี่มา มันเดินนะ เดินมามานี่มา นี่ไปไหนกล้วยเหนื่อยกล้วยมานี่มาอย่าไปเชื่อเหนื่อยมาเร็วมานี่มา <laughs> โดดลง มานี่มาเนี่ยครับ ดูความสูงใหญ่ความสวยงามอลังการนะครับความยิ่งใหญ่ของช้างไทยนะครับนะครับ นะครับ เข้าไปดู เข้าไปรู้ มาน้องนี่ลูกน้องนี่ลูกน้องนี่ลูกเอา ดูครับ งามไหมครับหล่อไหมครับนะครับสาวหล่อนะครับสาวหล่อสาวสวยนะครับนี่ถ้าเกิดว่าพัง ฟ้าใสไม่เชือกครับหน้าสีดอครับหน้าหวานนะครับหน้าตัวผู้หน้าสีดอเลยครับนะครับปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้มาทำไหม ได้นะรู้เปิดไปเลยได้ มาทำไม่ทำไม่ทำได้นะรู้นะอย่าจะทำน้องทำโลทำล้านเลย มันจะมันล้วงปากล้วงปากยาให้มันล้วงไม่ได้ มันกัดเอาตู้บับเดียว ต่อเพิ่มไหมเลย ดูครับแต่เราต้องระวังนะครับเราอย่าปล่อยนะเฮ้ยเสียวมันกัดเราอย่าปล่อยนะครับผูกไว้ลำพังให้ถึงกันนะครับ อาการที่เกิดขึ้นนะครับที่เสียหายนักต่อนักก็คือช้างกัดหางกันขาดนะครับช้างกัดหางกันขาดนะครับก็หมดความสวยไปแล้วครับหมดความสวยไปแล้วเพราะงั้นสิ่งที่เกิดสิ่งที่ ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็อย่าให้พลาดนะครับอย่าผูกถึงกันนะครับ ถึงกันก็เราต้องมีคนแล้วก็มีควานคอยระมัดระวังนะครับ มุมของสาวๆนะครับที่สวยๆงามๆของพวกเรานะครับ อยู่กับวิถีชีวิตนะครับที่แสนอบอุ่นอยู่กับสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบนะครับด้วยความอบอุ่นของพวกเรานะครับ มันคือความสุขที่มากที่สุดนะครับ มันคือความสุขที่มากที่สุดนะครับ ดูครับ ฟัง นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ ไม่กี่วันก็พลายหนึ่งก็มาถึงภาคใต้อีกเชือกแล้วครับนะครับหลังจากนั้นครับมาก็น่าจะตีรถนะครับขึ้นกลับไป อำเภอแม่สอดหรืออำเภอ ท่าสองยางนะครับช้างอยู่ตรงไหนไม่แน่ใจครับนะครับมัดจำจ่ายเงินทางโทรศัพท์นะครับ แต่ได้เห็นรูปถ่ายแล้วนิสัยแล้วเกินร้อยครับนะครับเช็คมาแล้วนะครับ <laughs> นี่คือทีมงานช้างให้ครับ <laughs> ซื้อง่ายนะครับซื้อง่ายนะครับนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราไปดูช้างก่อนเราไปดูไม่ต้องครับไม่ทันทีมงานช้างให้แน่นอนนะครับนะครับ <laughs> จับลูบคลำกันนะครับนะครับ ดูครับนมครับนม นะครับเหมือนช้างท้องไหมครับนะครับ อู้ ใหญ่เต็มนะครับเต้าเลยครับนะครับเหมือนช้างท้องเลยครับนะครับแต่ไม่ใช่ท้องนะครับนมขึ้นนะครับนมตั้งเต้าเพราะว่าอ้วนท้วนพีอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ครับช้าง5-6 ตันความสูงความใหญ่อยู่แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวเตี้ยนะครับ นั้นเกินไม่เกิน4 ตันไม่เกิน3 ตัน 8นะครับ ดูจากน้ำหนักที่ประสบการณ์นะครับบางเชือกนี้ครับเนี่ยน้ำหนักตัวเชือกนี้ก็ไม่น่าจะถึง3 ตัน 8นะครับนะครับนะครับแบบนี้นะครับไม่ถึงครับอยู่ไม่เกินถึงไม่ถึง4 ตันนะครับ ครับ zipline นะครับ กลับมาแล้วครับนะครับทำโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับนะครับ ต้นพังฟ้าใสครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับที่เห็นอยู่นะครับ นะครับอันนั้นก็ไม่ต้องพูดนะครับว่าความงามนะครับดูครับถ้าเกิดว่ามองงี้นะครับถ้าไม่บอกว่าเป็นตัวเมียนะครับทุกคนอาจจะมองทุกคนต้องมองว่าเป็นช้างสีดอนะครับดูครับ ใบหูใหญ่หน้าตานะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับโพงลมนะครับดูครับ เห็นไหมครับนะครับ โอเคครับ นะครับ ไปผูกไป พูดตรงนั้นนะเดี๋ยวเอาไปเอาเชื้อมานะ ไปเอาผ้าไปเอาเชื้อนะหรือไปเอาเชื้อไปพูดเชื้อไปใส่คอมา ไปแล้วครับ นะครับ พังATM นะครับดูครับ เดินเล่นกันนะครับความสุขยามเย็นๆนะครับผมถามว่านะครับ จะมีสักกี่เชือกนะครับจะมีสักกี่ ตัวนะครับที่ ได้เดินเล่นกันแบบนี้ยามเย็นๆนะครับนะครับแล้วก็นะครับมาโจมตีให้ร้ายคนอื่นนะครับว่าช้างเรานะครับทรมานนะครับ แล้วช้างตัวเองนะครับมีความสุขแต่ต้องติดโซ่อยู่ตลอดเวลานะครับ24นะครับ อยากฝากเอาไว้คิดนะครับ โอเคครับ เย็นนี้ของทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ครับ changhai channel ครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.